5 ความเชื่อผิดๆที่ทำให้การเครื่องหมายคำพูดลดน้ำหนักเครื่องหมายคำพูดไม่ได้ผล ห้ามอดมื้อเช้าต้องกินให้ครบทุกมื้อกินผักผลไม้มากๆสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่วิธีลดน้ำหนักที่ถูกต้องนักนพ.นันทพล พงษ์รัตนามานอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหรือหมอท็อปอธิบายถึงความเชื่อผิดๆที่อาจทำให้การลดน้ำหนักไม่ได้ผลเท่าที่ควรจะเป็นเอาไว้ดังนี้ 5 ความเชื่อผิดๆที่ทำให้การลดน้ำหนักไม่ได้ผล 1. ห้ามอดมื้อเช้าเราอาจเคยเรียนกันมาสมัยเด็กๆว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันแต่จริงๆแล้วมีงานวิจัยมากมายออกมายืนยันว่าการอดมื้อเช้าไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างที่เราเข้าใจกันนอกจากนี้การที่เราอดมื้อเช้าทำให้ร่างกายมีช่วงเวลาการอดอาหารที่ยาวนานมากกว่าเดิมส่งผลให้ร่างกายเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับการทำ IF หรือ Intermittent Fasting นั่นเองเครื่องหมายคำพูดงดอาหารเครื่องหมายคำพูดมื้อไหนเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดแถมสุขภาพดีขึ้น 2. ต้องกินอาหารให้ครบทุกมื้อเช่นเดียวกันกับการอดมื้อเช้าเราไม่จำเป็นต้องกินให้ครบ3มื้ออย่างที่เข้าใจกันอีกต่อไปเพราะปัจจุบันก็มีงานวิจัยออกมายืนยันแล้วว่ายิ่งเรารับประทานอาหารบ่อยโอกาสที่ร่างกายจะสะสมไขมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นแม้จะกินอาหารที่ให้แคลอรี่เท่ากันกล่าวคือกินเท่าเดิมแต่บ่อยๆอ้วนกว่าการกินเท่าเดิมแต่จำนวนมื้อน้อยกว่าต่อวัน 3. กินผลไม้ได้เต็มที่ผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและเหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักแต่ไม่ใช่ผลไม้ทุกชนิดที่จะกินได้ในช่วงลดน้ำหนักเพราะผลไม้หลายชนิดมีแป้งและน้ำตาลสูงจึงควรหลีกเลี่ยงเช่นทุเรียนมะม่วงสุกลำไยข้าวโพดกล้วยไข่ขนุนเงาะละมุดลิ้นจี่เป็นต้น 9 ผลไม้น้ำตาลน้อยอร่อยดีต่อสุขภาพ 4. กินผักเยอะๆเช่นเดียวกันกับผลไม้มีผักหลายชนิดที่มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตมากบางชนิดมากพอๆกับการกินข้าวเป็นทัพพีทัพพีโดยเฉพาะผักจำพวกหัวที่อยู่ใต้พื้นดินเช่นเผือกมันแก้วแห้วควรลดการปริมาณการรับประทานผักกลุ่มนี้ลงระหว่างลดน้ำหนัก 5. กินอาหารที่มีกากใยอาหารสูงมากๆการกินอาหารที่มีไฟเบอร์หรือกากใยอาหารสูงๆเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายก็จริงแต่อาหารที่มีกากใยอาหารสูงมักมาพร้อมกับปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูงด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีธัญพืชต่างๆดังนั้นแม้ว่าจะเลือกรับประทานอาหารเหล่านี้ซึ่งคิดว่าดีต่อร่างกายแล้วแต่ก็ไม่ควรรับประทานมากจนเกินไปอยู่ดีขอขอบคุณข้อมูลโคลอน นพจุดนันทพล พงษ์รัตนามานอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หรือหมอท็อปภาพโคลอนอีท็อก